มาอะไรคะ
Happy birthday ละย้อนหลัง
birthday แม่ย้อนหลัง birthday คุณแม่ย้อนหลังนะคะ มีเค้กตะมุตะมิมาก แล้วก็คุณยาย
Happy birthday ย้อนหลัง
birthday ใครคะ birthday ใคร
birthday แม่ค่ะ ตอน October
เนื่องแต่เนื่องจากตอนนี้เป็นเดือน แต่ว่าเดือน October เราไม่ได้อยู่ด้วยกันใช่ไหม
เจเอ้ยไม่ใช่ ใช่ อันนี้เดือน November แล้วเนี่ย
ใช่เดือนพฤศจิกาแล้ว แต่ว่าดีนะเขาให้ย้อนหลังให้อันนี้เค้กน่ารักมาก
พฤศจิกายน
นี่ทุกคนดูดู
เร็วมันจะละลาย มันเป็นเค้กไอติม
มันเป็นเค้ก เอาไปเค้กไอติมเหรอ
เร็ว
เอาหมูย่างให้ยายก่อนไม่เป็นไร ใครจะกินเค้กก่อนเนี่ย
บุ้ง
แม่แม่ชอบกินอันนี้มาก เนี่ย เนี่ยหมูแล้วก็ใส่น้ำซอสเนี่ย เดี๋ยวเราย่างให้คุณยาย อ่ามีคนช่วยย่างแล้วหนึ่ง เนี่ยช่วยย่างให้คุณยายนะคะ เจ๊บุ้งใส่ลงไปแล้วนะคะ โห วันเกิดใครคะ
ของแม่
วันเกิดแม่แต่ใครจะกิน
ย้อนหลย้อนหลัง
ใครจะกิน
กุ้ง
ล้างหย่อน โอ
โอ้แข็งมากข้างใน
้
ในสามสามเอาจะเป่าทำไม
เป่าทำไมคะ
เห็น ข้างในเป็นไอติม
ไอติมใช่ไหมอ่ะ
แข็งชะย่อยนั่นนี่ แข็งชะย่อยนั่นนี่
อ่าวันเกิดแม่วันเกิดแม่นะ แต่บุ้งเปิดประเดิมก่อนคนแรกวันเกิดแม่นะคะ แม่ อร่อยมากเดี๋ยวกินให้ดู
ขอโทษนะคะ ถ้าใครเห็นนี้ตอนดึกมันจะหิวมาก
อร่อยมาก
คนนี้ก็อร่อย คนนี้ก็อร่อยนะคะ
อืมเป็นไงครับบุ้ง หมูกรอบ ปลาร้าเป็นไงบ้าง หรือว่าจะไม่ได้กินแล้วใครวันเกิดตัวเองอ่ะ ไม่ใช่ไอติมหรอ
มันเหมือนกรีกโยเกิร์ตอะ
เออใช่ หัวเราะฉันทำไม บงแกล้งแม่ นี่ทุกคนแม่จะบอกอะไรให้นะในบาร์บีคอนนะอร่อยที่สุดคือกะหล่ำกะหล่ำ อันนี้พูดจริงๆหัวเราะไหมบุ้ง ถ้าไปข้างนอกแม่ไม่กินกะหล่ำเลยนะทุกคนแต่ถ้าบาร์บีคอนบาร์บีคอนไม่ชอบกะหล่ำเนี่ยถ้ามันลวกน้ำเนี่ยแล้วมันอร่อยอ่ะ
ก็ไปกินกะหล่ำบ้านก็ไปกินกะหล่ำบ้าน
ไม่ใช่ที่บ้านเราก็ไม่กินไม่อร่อยแต่ที่เนี่ยไม่ว่ามันอร่อยแย่ป่ะอร่ำหรอ
ลำก็ กะหล่ำถ้วยเท่านี้นะคะ
ใช่
บอกเขาเติมไปสามรอบแล้วนะคะ
หลายถ้วยมาก ใครชอบกะหล่ำที่บาร์บีคอนเหมือนกันเม้นมาบอกนะ